ทองคำเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นทองคำตอนนี้มันจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่าน คือบางทีเราก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกก็ซื้อไว้มันเพิ่งเริ่มขึ้นเองนะครับ หลังจากนั้นเองเนี่ยเราก็ค่อยเปลี่ยนไปเป็น asset ตัวอื่นๆ หลังจากจบสงครามแล้วนะครับ มันก็เราไปซื้ออะไรก็ได้ตอนนั้นมันคง discount หมดแหละ ตอนที่ทองคำ20 ดอลลาร์ก็แพง ขึ้นมา50 ดอลลาร์ก็แพง แล้วมันก็ถูก แล้วมันก็แพง แล้วมันก็ถูกมาเรื่อยๆ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเงินเฟ้อต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวขับดันตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ผมคงต้องเรียนอย่างเงี้ยว่าไม่มีใครรู้จริงหรอก แต่ขอให้มันขึ้นไปเรื่อยๆในสถานการณ์แบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากนั้นเมื่อทองคำกลับสู่สภาวะปกติ ก็หมายความว่าทุกอย่างในโลกนี้แพงขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งอื่นๆก็จะตามมาหลังจากทุกอย่างเนี่ยมันแพงขึ้นนะครับ สุดท้ายมันจะเป็นตัว black BRICS ก่อน แล้วก็กลุ่มประเทศที่ตอนนี้มาถือทองคำในธนาคารกลาง สังเกตว่าค่าเงินพวกเขาเริ่มไม่ค่อยกระทบ ในขณะที่ประเทศที่ถือ US Treasury ค่อนข้างเยอะเนี่ยค่าเงินเนี่ยอ่อนค่าลงไปค่อนข้างเยอะมากนะครับ ดังนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเล่นงานรัสเซียไม่ได้ไง
แล้วสิ่งที่จะเป็นผลเกิดขึ้นตามมาหลังจากที่ดอกเบี้ยขึ้นสูงเงินเฟ้อพุ่งสูงนะคะสิ่งที่เป็นความน่ากลัวนะคะของภาพบรรยากาศหลังจากนั้นนะคะอาจารย์พอจะฉายภาพให้เห็นได้ไหมคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นตลาดทุนโลกมันจะเกิดอะไรขึ้นกับทองคำมันจะเกิดอะไรขึ้นกับราคาน้ำมันแล้วก็ราคา commodities ทั่วโลกเลยค่ะ
ทองคำเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับเพิ่งจะเริ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ สินทรัพย์ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ทั่วโลกอะไรเงี้ยแทนดอลลาร์เนี่ยก็เพิ่งเริ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วตรงเนี้ยมันแต่ผมไม่ขอลงรายละเอียดเนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับการโอนเงิน ทางด้านการทำสงครามนะครับก็ขอไม่มีความเห็นกันละกัน แล้วก็ ตลาดหุ้นเนี่ยผมไม่ได้กลัวแต่กลัวตลาดบอนด์ คุณกีตาร์จะสังเกตอะบางทีธนาคารหรือแบงก์หรือบริษัทเนี่ยพอบอนด์ default ปุ๊บเนี่ยหรือคาดว่าไม่มีเงินจะจ่ายเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นร่วงทันทีเลยวันหนึ่ง 30-40% เพราะฉะนั้นมัน สมรภูมิตอนนี้อยู่ที่ตลาดบอนด์แล้วก็สภาพคล่องของโลกอะครับ ฉะนั้นตอนนี้อเมริกาต้องทำทุกอย่างก็คือรักษาตลาดหุ้นนะครับแล้วก็รีไซเคิลเงินในตราสารหนี้ของตัวเองให้ได้นะฮะก็ต้องทำทุกอย่างในการรีไซเคิลให้ได้นะครับว่า จะสามารถรีไซเคิลได้จำนวนรอบมากที่สุดแค่ไหนนะครับแต่การที่ถูกโดรนของฮูตีเนี่ยโจมตีเรือไอเซนฮาวได้เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้แหละเป็นปัจจัยที่ ที่ทำให้ฝั่งบริกเนี่ยกลับมาได้เปรียบอีกมันหมายความว่ากองพลเรือที่ 5 กับกองพลเรือที่ 7เนี่ยจะไม่มีความหมายอีกต่อไปนะครับ อันนี้คือจุดที่ 2-3 วันมาเนี้ยมันเกิดสิ่งที่แบบว่าเอ๊ะหุ้นไม่ไปต่อบอนขยับขึ้นขยับลง แต่บอนขยับขึ้นขยับลงมันจะมี 2 สาเหตุนะครับคุณกีตาร์ก็คือเงินไหลเข้ากับเงินไหลออกคือถ้าวันหนึ่งอยู่เฉยเนี่ยแสดงว่าไหลเข้ากับไหลออกเท่ากัน แต่ถ้ามันขยับขึ้นขยับลงก็อยู่ที่ว่าไหลเข้าหรือไหลออกมากกว่ากันเท่านั้นเองครับ
นักลงทุนแล้วก็แฟนคลับอาจารย์ถามกันเยอะนะคะ ทองคำนะคะ เมื่อสักครู่เรายังไม่ได้วิเคราะห์เรื่องของทองคำนะคะ ในช่วงที่เกิดสงครามทุกแนวรบที่เราคุยกันนะคะ เรื่องของสงครามร้อน สงครามเศรษฐกิจการเงิน แล้วก็สงครามเทคโนโลยีด้วยนะคะ ทองคำเราเห็น new high แล้วนะคะ 2,400 นะคะ บางค่ายนะคะที่เป็นค่ายในสื่อบอกว่า 3,000 ก็อาจจะเห็น แต่นี่เขามองเฉพาะเรื่องของการ de-dollarization แล้วก็เรื่องของการที่ Central Bank เข้ามาซื้อทอง อาจารย์มองอนาคตทองคำยังไงบ้างคะ
สุดท้ายมันจะเป็นตัว back BRICS ก่อน แล้วก็กลุ่มประเทศที่ตอนนี้มาถือทองคำในธนาคารกลาง สังเกตว่าค่าเงินพวกเขาเริ่มไม่ค่อยกระทบ ในขณะที่ประเทศที่ถือ US Treasury ค่อนข้างเยอะเนี่ยค่าเงินเนี่ยอ่อนค่าลงไปค่อนข้างเยอะมากนะครับ ดังนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเล่นงานรัสเซียไม่ได้ไงเพราะรัสเซียนอกจากมีทองคำ ที่ถือ 80% ของทุนสำรองแล้วเนี่ยนะครับรัสเซียยังมีเหมืองทองคำขนาดใหญ่ในนั้นเนี่ย อีก 4-5 เหมือง ซึ่งสามารถผลิตได้ประมาณปีละ 2,000 ตันนะครับ อยู่ใน โซนทางด้านวลาดิวอสต็อกนะครับ แล้วก็แถบ คอเคซัสแถบนั้นนะอันนั้นมันเป็นเหมืองขนาดใหญ่เลยผมยังเคยไปแนะนำไปซื้อหุ้นเขาเลย จนกระทั่งมีปัญหา veto sanction เนี่ยนะครับ แล้วก็ปันผลมหาศาลเลย มันก็มีช่องทางที่มันเป็น real asset อยู่ในนั้นนะครับคุณกีตาร์ดังนั้นทองคำตอนนี้มันจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่าน คือบางทีเราก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกก็ซื้อไว้มันเพิ่งเริ่มขึ้นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยเราก็ค่อยเปลี่ยนไปเป็น asset ตัวอื่นๆ หลังจากจบสงครามแล้วนะครับ มันก็เราไปซื้ออะไรก็ได้ตอนนั้นมันคง discount หมดแหละ หุ้นต่อให้ดีแค่ไหนนะ แต่ถ้าตลาดบอลมันพังเนี่ยราคาก็ถูกหมดแล้วถึงเวลานั้นก็ค่อยเข้าไปซื้อฮะสุดท้ายบางบริษัทก็อยู่เป็นร้อยปีนะครับ หลังจากที่เกิด จบ The Great War แล้วนะครับ เพราะว่าเราไปดูดีหลายบริษัทหลังสงครามโลกครั้งที่2ก็เติบโตเอาเติบโตเอาเติบโตเอานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ เราอย่าไปต้องวิตกกังวล แต่เราก็คือเข้าใจ เพราะว่า wealth ทุกอย่างอ่ะมันเป็น เขาเรียกอะไรนะมันเป็นสิ่งสมมุติอะ เราแค่เข้าใจสิ่งสมมุติทุกอย่างในโลกใบนี้นะครับแล้วเราก็ย้ายตัวเองไปสู่สิ่งสมมุติหนึ่งไปสู่อีกสิ่งสมมุติหนึ่งให้ได้นะครับอย่าไปยึดติดกับอะไรนะครับเพราะถ้าเรายึดติดมากๆเราจะดักดานกับมันนะครับแต่ให้เราเข้าใจเป็นมัลติเลยว่าไอ้แต่ละอันมันมีประโยชน์ในช่วงเวลานี้แล้วเมื่อเปลี่ยนผ่านไปแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะ เรียกว่า transfer wealth transfer ไปสู่อีกที่หนึ่ง transfer ไปสู่อีกที่หนึ่งนะฮะเพื่อสร้าง wealth อื่นๆขึ้นมาได้เสมอ นะครับแล้วมันก็ไม่มีอะไรหายไปหรอกนะครับอันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เอามาคุยกันสนุกสนานมากกว่า
ค่ะ แต่ว่าโอกาสที่เราจะได้เห็นราคาขึ้นไปได้ไกลกว่านี้เป็นเท่าตัวเนี่ยท่ามกลางสงครามที่มันก็คงจะกินระยะเวลาอีกพักใหญ่ๆนะคะภาพที่เราจะเห็นเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะที่เกิดวิกฤตอีกหลายระดับเลยนะคะทองคำเนี่ยมีโอกาสไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์มีสถิติหรือว่ามีตัวเลขที่คาดการไว้ไหมคะ
ตอบไม่ได้เลยครับคุณกีตาร์เพราะว่ามันอยู่ที่หน้างาน ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนนะครับตรงนี้สำคัญสุดเพราะไม่มีใครรู้จริงเรื่องนี้หรอกผมว่าก็ค่อยๆดูไปสำคัญว่ามันยังขึ้นต่อไปเรื่อยๆก็พอแล้วเราก็ค่อยไปเปลี่ยนนะครับทองคำเอ่ยที่ดินเอ่ยอะไรพวกนี้นะครับมันคือสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะที่ดินในประเทศไทยที่สามารถทำการเกษตรได้เนี่ยนะครับเราก็สามารถบริหารจัดการน้ำได้เนี่ยตรงนั้นจะมีคุณค่ามากหลังจากนี้ครับ
อืมค่ะกีตาร์เคยได้ยินอาจารย์พูดถึงตัวเลข5,000 6,000เหรียญอันนี้เป็นตุ๊กตาหรือเป็นโจทย์สมมุติใช่ไหมคะอาจารย์หรือยังไงคะ
น่าจะกว่านั้นแหละ ถ้าคุณกีตาร์เปิดเว็บไซต์ไอ้ Debt Clock ของอเมริกาแล้วมันจะมี Gold Ratio ไม่รู้ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า ไอ้ Gold Ratio มันขึ้นไปถึง 30,000 ด้วยนะ
ค่ะ
ครับไม่รู้เห็นเหมือนเขาจะเอาออกไปแล้วหรือเปล่าไม่ทราบลองดูก็ได้เพราะฉะนั้นผมคงต้องเรียนอย่างเงี้ยว่าไม่มีใครรู้จริงหรอกแต่ขอให้มันขึ้นไปเรื่อยๆในสถานการณ์แบบนี้แหละนะครับแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากนั้นเมื่อทองคำกลับสู่สภาวะปกติก็หมายความว่าทุกอย่างในโลกนี้แพงขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งอื่นๆก็จะตามมาหลังจากทุกอย่างเนี่ยมันแพงขึ้นนะครับเพราะว่าตอนที่ทองคำ20ดอลลาร์ก็แพง ขึ้นมา50ดอลลาร์ก็แพงแล้วมันก็ถูกแล้วมันก็แพงแล้วมันก็ถูกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเงินเฟ้อต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวขับดันตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยๆครับ